ถึงแล้ววัดเขายายเที่ยง เราจะมาปิดทองฝังลูกนิมิตกันที่วัดเขายายเที่ยง ขึ้นภูเขามาหนึ่งลูก ถึงแล้วจ้า บรรยากาศดีมากเลยรอบๆวัด วันนี้เป็นวันจันทร์คนไม่เยอะนะจ๊ะ แต่ถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์คนก็น่าจะเยอะกว่านี้ กำลังเตรียมงานเลย แต่เราจะมาก่อน เรามาก่อนเขา เขากำลังเตรียมงาน แล้วรอบๆลานวัดสวยจ้ะ สวยงามนะคะ อุโบสถอยู่ข้างใน เขายายเที่ยง วัดเขายายเที่ยง จะมากัน ที่นี่อำเภอสีคิ้ว วัดเขายายเที่ยงอยู่แถวอะไร คลองไผ่เหรอ เขาเรียกคลองไผ่ เขายายเที่ยงจะมีกังหันลม แต่เราไม่ได้ขึ้นไปถึงนู่น จ้า หาที่จอดรถก่อน ไปชมบรรยากาศกัน